สวัสดีครับท่านสมาชิกและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับนะที่ดูมานะความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ นะครับ ก็ผมบอกแล้วไงสูตรนี้เนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะ มันผิดสองงวดนะครับสูตรนี้นะครับสูตรดังเดิมเนี่ย แต่หลังจากนั้นมาเข้ามาเข้าตรงนี้แหละครับเข้าที่ เก้าศูนย์นี่แหละครับ เข้าที่เก้าศูนย์นะครับ นี่ครับเนี่ย แล้วงวดงวดงวดเมื่อกี้นี้นะครับวันที่หนึ่งธันวานี่นะครับได้แบบนี้นะครับนี่ เลข เลขที่ชนกันกับสูตรนี้นะครับคือห้าหกแต่ห้าหกไม่มานะครับไม่ชน เลขเลขเด่น ที่สุดก็คือหกกับเจ็ด สุดท้าย นะครับสุดท้ายก็คือได้แค่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับงวดนี้นะท่านสมาชิกขออภัยด้วยนะครับมัน มันเป็นไปได้หมดอ่ะ นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ก็เลขมันได้อย่างเงี้ยแต่แต่เลขมันเด่นหกกับเจ็ดนี่แหละเออจะเจ็ดอะไรหกอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันออกเอ่อ เจ็ดเก้าใช่ไหม อืมออกเก้าเจ็ดนะครับออกเก้าเจ็ดเมื่อกี้นี้นะครับ ออกเก้าเจ็ด ถามว่าตรงนี้มันมีมันไม่มีเลขเลขเจ็ดเลยเลขเก้าเลยนะฮะนี่ ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดแปดไม่มีเลขเก้าครับ นะครับแต่ว่าเลขเจ็ดมันมีอยู่ก็คือเด่นเนี่ยเนี่ย ผมบอกว่าเด่นเจ็ดกับหกนี่แหละหกอะไรเจ็ดอะไรก็แล้วแต่นะมันไม่เข้านะครับงวดนี้ไม่เข้าอีกแล้ว ก็ ไปติดตามงวดต่อไปนะครับงวดต่อไปนะน่าจะดีนะน่าจะดี มีเฮด้วยนะครับเออสามตัวตรงชุดเดียวเลยงวดต่อไป นะครับอันนี้ให้ดูย้อนหลังนะท่านสมาชิกที่มาดูใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยว นี่ครับที่ คลิปสุดท้ายนะครับ คลิปสุดท้ายที่ผมทำให้ท่านสมาชิกดูนะครับว่าสูตรนี้ สูตรนี้ห้าหกกับสามห้าเนี่ยนะครับมันชนที่ห้าหกแต่ห้าหกไม่มามาเลขเจ็ดเนี่ยเห็นไหม นี่มันมาเลขเจ็ดเนี่ย คือมันได้มันได้แค่เลขวิ่งนะครับอ่ะอ่ะท่านสมาชิกดูเอาอ่ะ ย้อนหลังนะครับ นี่เห็นไหม มันผิดไง ฝั่งนี้เข้าห้าหนึ่งตรงๆแต่ฝั่งนี้เลขหนึ่งเลขห้าตัวเดียวต่อมาเก้าศูนย์เนี่ย ฝั่งนี้ก็เก้าศูนย์ งวดนี้เนี่ยผมก็มั่นใจว่าห้าห้าหกกับเจ็ดเจ็ดนั่นแหละแต่สุดท้าย มันไม่ออก นะครับมันไม่ออกเจ็ดเจ็ดนะไม่ออกเจ็ดเจ็ดแต่มันออกเก้าเจ็ดอ่ะ ใช่ไหมออกเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดอ่ะเดี๋ยวนะดูก่อน <laughs> เออเก้าเจ็ดอ่ะนะครับ ออกเก้าเจ็ดนะครับ คือในสูตรนี้เนี่ยสองสูตรนี้ไม่มีเลขเก้าดูนะครับไม่มีเลขเก้า ฝั่งนี้ก็ไม่มีเลขเก้าเลขที่ชนมากที่สุดก็คือห้าหก แต่สุดท้ายไม่ออกอ้าวลองดูงวดหน้าจะออกไม่ออกนะครับชนกันแล้ว นี่นะครับ เอาดูครับ นี่ไหมอันนี้ในอดีตนะเป็นแบบนี้ นะครับนี่เนี่ยจับคู่ มันจะได้เก้าชุดอย่างนี้เลขเจ็ดมันเด่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ไม่ไม่ออกออกเก้าเจ็ด นะครับ เห็นไหมฝั่งนี้ไม่มีเลขเจ็ดเลย เนี่ยสูตรนี้ผิดนะครับนี่ ผิดนะครับไม่เข้าเลยสูตรนี้แต่ว่างวดนี้ต่อไปนี้ ผมทำต่อนะครับอืมมันจะผิดจะถูกอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ต้องทำต่อนะครับต้องทำต่อสักสามงวด อ้าวนี่สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์ นะครับแปดเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยว แปดเก้าเจ็ดแปดจับคู่ได้เลยหกชุดฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ถ้าจับแนวตั้งก็ได้เก้าชุดอย่างนี้นะครับ นี่ได้เก้าชุดแบบนี้ ก็สังเกตดูนะครับเลขเลขชนอีกแล้ว ยังไงผมก็ยังเชื่อนะเชื่อว่าเลขชนเนี่ยมาแน่ แต่เมื่อกี้นี้มันไม่มาไง มันชนที่ห้าหกแต่ไม่มาแต่งวดนี้เอาอีกทีนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เนี่ย นี่ครับ ถ้าจะถ้าจับเอาตัวนี้ดีกว่าแป๊บนึง นี่นะครับ นี่ครับ งวดงวดต่อไปนี่นะครับอ่าสิบหกธันวานี่นะครับนี่ จะมีสี่ห้าหกนั่นนะครับสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์ถ้าจับ แนวตั้ง ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับนี่นี่เก้าชุดนี่นะครับ เก้าชุดถ้าจับแนวขวาง ก็จะเป็นหกชุดอย่างนี้นะครับ นะนี่ หกชุดอย่างนี้ ตอนนี้ สูตรนี้เนี่ยครับอันนี้ก็หกชุดเหมือนกัน ถามว่างวดที่แล้วไม่เข้าก็จริงแต่ว่าอย่าพึง นะครับ มันไม่เข้างวดที่แล้วอาจจะเข้างวดหน้าก็ได้ฉะนั้นนี่ ท่านท่านสังเกตดูเลขที่มันเหมือนกันนะเห็นไหม ฝั่งนี้หกชุดนะครับเออแปดเก้าเจ็ดแปดจับคู่ได้หกชุดอย่างนี้ <coughs> ก็ถามดูว่า เลขตัวไหนที่ชนกัน นะครับ อ้าวก็นี่ไงแปดเก้าเนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยแปดเก้านี่ก็แปดเก้า ถ้า คิดว่า ที่จับคู่แล้วเนี่ย ตัวไหนน่าจะดีกว่า ก็ดูตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ย แปดเจ็ด นะครับ แปดเก้า นี่แปดเก้านี่ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ แปดเก้าเห็นไหม แปดศูนย์ก็ดี นะครับแปดศูนย์ก็ชน แต่ฝั่งนี้ไม่มีศูนย์นะฝั่งนี้ไม่มีศูนย์ ดูดีๆนะครับดูดีๆ อันนี้คุยกัน หลังหวยออกนะครับเฉลยว่าถูกหรือผิดนะฟังตามนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่างวดหน้าท่านสมาชิกมีเฮในสามตัวบนแน่นอนชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวแน่นอนงวดหน้า นะครับ งวดสิบหกธันวานี่แหละครับท่านสมาชิกได้ ได้แน่นอนนะครับ สามตัวบนชุดเดียวนะครับอยู่ตรงนี้แหละ ท่านก็สังเกตเอา สังเกตดูนะครับนะ อันนี้ จับแนวตั้งได้เก้าชุดจับแนวขวางในหกชุดแล้วก็สูตรที่สองที่นะครับนี่ แป๊บหนึ่งนะครับ มาให้ดูสูตร นี่นะครับ นี่สูตรที่หนึ่ง นะครับสูตรที่หนึ่งก็นี่แหละสูตรนี้ก็คือสูตรดั้งเดิมนะครับ สูตรดั้งเดิมใช้กันมา นานแล้ว นะครับถูกบ้างผิดบ้างอยู่ตรงนี้แหละ หลังจากนั้น สูตรที่สองก็อย่างนี้นะครับงวดที่แล้วก็ผิดนะครับนี่ไง ผิด ผิดนะครับผิด แต่ว่าทำต่อนะครับงวดนี้ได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 ้แบบนี้นะครับ ฉะนั้นก็ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมทำให้แบบงามๆเลยนะครับมาเทียบชนกันดู เทียบชนกันดูครับเทียบชนกันดูเลย อ่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับท่านสมาชิกที่ดูนะครับ งวดหน้ามีโอกาสแน่นอน มีโอกาสถูกสูงมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับงวดหน้า นะครับอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยว เดี๋ยวผมจัด ลำดับให้นะครับอันนี้ผมให้ดูแบบ ฉบับเดิมๆก่อนนะมันจะมีตรงนี้ นะครับมีตรงนี้หกชุดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยจับแนวแนวขวางอย่างนี้มันจะได้แบบนี้ ถ้าจับแนวตั้งมันก็จะได้แบบนี้ ส่วนสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้ก็หกชุดนะครับ บังเอิญพอดีเลยเนี่ยเลขมันมาชนกันอย่างเงี้ย แต่ถามว่า สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์ไม่ชนนะครับงวดนี้ไม่ชนนะไม่มีเลขเด่นเลย <coughs> ถ้าจะเด่น อันนี้แปดเก้าศูนย์ใช่ไหมนี่ไงนี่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 แปดเก้าเนี่ย นี่เนี่ยมันชนกันตัวที่เลขแปดกับเลขเก้าวิ่งแปดวิ่งเก้าได้เลยนะครับงวดต่อไปนี้นะครับสิบหกธันวานี้วิ่งแปดวิ่งเก้าได้เลย นะครับสองตัววิ่งสองตัวนะ อืมมันชนก็งวดที่แล้วนั่นไงนี่ฮะ เนี่ย เห็นไหม เลขหกชนแต่ไม่ไม่ไม่ออกเลขหกเนี่ย แต่มันออกเลขเจ็ดอ่ะออก เก้าเจ็ดใช่ไหมศูนย์เก้าเจ็ดใช่ไหม นี่ เลขเจ็ดมันมาได้มันได้แค่เลขวิ่งนะท่านสมาชิก บอกไว้ก่อนนะมันผิดงวดเจ็ดงวดเมื่อกี้นี้นะนะครับ หนึ่งธันวานี่มันมันได้แค่เลขวิ่งเท่านั้น อืมเลขเจ็ดกับเลขหกเลขหกไม่มา มาเลขเจ็ด ผมก็มี ก็มีเนี่ยครับเนี่ย มีเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละครับหกเจ็ดนี่ นะครับห้าเจ็ดนี่นะครับ แต่มันออกเก้าเจ็ดอ่ะ นี่ไงออกเก้าเจ็ดนะ มันก็ได้แค่นี้แหละครับได้แค่เลขเจ็ดได้แค่เลขวิ่งนะท่านสมาชิก นี่แหละผมบอกว่าเวลาดูก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วย มันชนแล้วมาจริงๆคือเรื่องเรื่องเรื่องของเรื่องก็คือว่า เมื่อกี้นี่เนี่ยมันชนเห็นไหมนี่เนี่ยมันชนสองตัวเนี่ยหกกับหกหกเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันชนสองตัว เลยลำบากแต่งวดต่อไปนี่เนี่ยมันไม่มันไม่ชนอะไรเลย อ่านี่ไหม นี่นะครับสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์ชนแค่สองตัวอีกแล้วเนี่ย แปดเก้าใช่ไหมเนี่ยสูตรนี้ สูตรดั้งเดิมนะครับเนี่ยสูตรดั้งเดิมแปดเก้า แล้วก็สูตรที่สองก็แปดเก้าเช่นกันนะมันชนสองตัวเนี่ยเลขแปดกับเลขเก้านะครับเลขแปดเลขเก้าถ้าผมจับชุดให้ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับนะประมาณนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งใช้งานนะให้ดูนะดูเป็นแนวทางนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะท่าน ท่านใดที่มาดูใหม่ก็แล้วกัน ก็อยากให้ดูให้จบคลิปนะครับผมอธิบายรายละเอียดนะถูกก็ถูกก็ผิดก็ผิดนะครับ การ <coughs> ขอไปครับก็สูตรคำนวณกันอยู่นี่แหละครับนะนี่ ก็คำนวณเหมือนเดิมแหละไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นแหละนะครับนี่ นี่ครับคำนวณสูตรนี้ก็คำนวณแบบนี้ อันนี้เราใช้เราอยู่กันมานานมากในสูตรนี้แต่ก็คือผิดผิดถูกถูกนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ผิดผิดถูกถูก ผิดบ้างถูกบ้างอยู่นี่แหละนะครับ ก็ ก็บางทีเนี่ยมันมันมันก็ได้แค่นี้แหละครับได้แค่เลขเจ็ด <laughs> มันได้ได้แค่เลขเจ็ดอันใช่ไหมนี่เลข ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดมันได้แค่เลขเจ็ดกับเลขหกนี่แหละแต่สุดท้ายเลขหกไม่มา มาแค่เลขเจ็ด ก็ประมาณนี้แหละครับเอางวดหน้าก็ว่ากันไปกันเนี่ยงวดหน้านะครับสิบหกธันวานี้นะก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย จับคู่ให้เรียบร้อย สูตรที่สองก็ ชนกันพอดีอ่ะตัวนี้แหละครับนะเนี่ย เก็บไว้นะครับเก็บไว้ เก็บไว้เป็นข้อมูลดูไว้ก่อนแคปหน้าจอไว้เลยครับแคปเลย ก็เดี๋ยว มันจะมีคลิปอีกต่อไปเลขนี้แหละครับเลขเลขในสองสูตรนี่แหละครับ สามสูตรอ่ะ ถ้าเลขไม่ชนนะครับถ้าเลขไม่ชนมันจะเป็นสามสูตรในอันนี้นี่ เก้าชุดอันนี้หกชุดอันนี้ก็หกชุดอ่าเราเดี๋ยวเรามาเทียบชนกันตัวไหนจะได้ ก็เมื่อกี้นี้ก็เจ็ดเก้าล่างนะ นะครับแต่ว่า ไม่ได้อะไรเลย เจ็ดเก้าล่างมันออกเก้าเจ็ดบนนะครับหมวดเมื่อกี้นี้ อ่ะประมาณนี้แหละครับอ่ะแคปไปแคปไปดูก่อนครับแคปไปดูก่อนประมาณนี้นะ นี่ สูตรที่หนึ่งเนี่ยจับแนวแนวแนวขวางได้หกชุดแบบนี้ นะครับหกชุดแบบนี้ ถ้าจับแนวตั้งก็จะได้เก้าชุดแบบนี้ ส่วนสูตรนี้หกชุดล้วนๆนะครับบนนะครับบนนะ แต่ตัวนี้บนล่างนะตัวนี้บนล่างตัวตัวตัวนี้ เลขบนอย่างเดียว พอดีบังเอิญอ่ะมันมันมาชนกันพอดีเห็นไหม ท่านสังเกตดูนะ ชนไหม ชนครับ นี่แปดเก้านี่แปดเก้านี่ นะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อน อย่าเพิ่งใช้งานนะครับเดี๋ยวผมสรุปมาอีกทีหนึ่งอ่า ให้ดูก่อนนะเนี่ยอนาคตนะ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้อยู่ตรงนี้แหละครับอืมอันนี้เก้าอันนี้หกอันนี้หก ก็เลขมันชนกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเลขดับมาตัดออก นะครับเดี๋ยวแล้วเอาเลขดับมาตัดออกก็มันก็จะเหลือนิดเดียวเองอ่ะเชื่อผมไหม อ้าวแคปหน้าจอไว้ดูเลยครับแคปไว้แคปไว้ก่อน นะครับแคปไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย มาดูอีกทีหนึ่งคลิปที่สองนะครับคลิปที่สองเดี๋ยวผมจะจะตัด เลข ทั้งหมดนี่แหละครับอันนี้หกอันนี้เก้าสิบห้าสิบห้าบวก อันนี้หก ยี่สิบเอ็ดชุดทั้งหมดเดี๋ยวจะเอาเลขตัวที่ชนมากที่สุด มาว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับ อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับอืมเมื่อกี้นี้มันไม่เข้าก็จริง นะครับมันเข้าแค่นี้แหละ เห็นไหมเลขเจ็ดล้วนเลย มันไม่เข้าสองตัว นะครับนี่เห็นไหมเจ็ดเจ็ด
ยายแมวมาแล้วนะ
<laughs> ผมไม่มีเลขเก้าอ่ะ นะครับ
นี่ เข้ามาแล้ว
ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้ดู นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกมาดูอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะตัดให้ เห็นแล้วแหละ นะนักคำนวณทั้งหลายเลยนัก เสี่ยงโชค ก็ดูตรงนี้แหละครับเลขที่มันชนกันมันมาจริงไหมอืมเนี่ยตรงนี้แหละเห็นไหมอันนี้หก อันนี้เก้า อันนี้หกนะดูเอาเลขตัวไหนที่ชนกันมากที่สุด นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ